หน่อย อ่ะตอบกู ระหว่างตรุษจีนกับปีชงต่างกันยังไงในเมื่อมึงก็ไหว้เหมือนกัน มึงบอกว่าปีชงเป็นเรื่องดีดียังไง กูเห็นเดือดเนื้อร้อนใจกันทั้งประเทศ วิ่งหาวิธีแก้กันทั้งประเทศเพราะมันมีอีตัวหนึ่ง อีตัวหลายตัวที่ชอบมาตั้งบอกว่าปีชงปีนี้มีใครบ้าง ปีชงปีนี้ปะทะร้อยเปอร์เซ็นต์ปีชงปีนี้ไม่ดีต่อใครจะเกิดความล่มจมยังไงจะเกิดการสูญเสียเงินทองยังไงต้องหาวิธีแก้ อีคนฟังด้วยความโง่ด้วยการขาดเขาเบาปัญญา ก็เริ่มละสิทีนี้ เริ่มอะไรเริ่มเกิดความหวาดกลัว กลัวว่าอะไรกลัวว่าปีชงจะทำให้เกิดความล่มจมในการใช้ชีวิต มึงก็เริ่มหาอะไรหาวิธีแก้เห็นไหมมึงเกิดความกลัวจากความเชื่อเหล่านี้ เพราะมึงเชื่อตามเขาว่าถ้าไม่ทำตามไม่ไปแก้ชีวิตมึงจะล่มจมจะชิบหาย เข้าใจหรือยัง ว่าทำไมกูถึงต่อต้านแอนตี้ต่อสิ่งเหล่านี้ เพราะอะไรเพราะมันทำให้มึงเกิดความกลัวและสุดท้ายมึงก็วิ่งหาวิธีแก้แล้วการแก้นั้นกูถามว่ามึงต้องเสียตังค์ไหมก็ต้องเสียตังค์ แล้วการเสียตังค์นั้นมันทำให้มึงได้เงินกลับคืนมาไหมไม่ได้มึงเสียฟรี แล้วชีวิตมึงยังลำบากเหมือนเดิมไหมก็ยังลำบากเหมือนเดิมมึงแก้ปีชงมากี่ปีแล้วดีขึ้นบ้างหรือยัง นี่เหรอประเพณีที่มึงรักษาไว้ มันต่างยังไงกับตอนนี้ที่มึงนั่งไหว้กันแล้วหวังว่าชีวิตมึงจะรวย ชีวิตมึงจะประสบความสำเร็จ ชีวิตมึงจะหมดหนี้หมดสินมันต่างกันยังไงมันเรื่องเดียวกันเลย แล้วหาว่ากูด้อยค่าประเพณี ก็มันไม่ดีมึงจะให้กูรักษาได้ยังไง ก็มันผิดจากหลักสัจจะความจริงมึงจะให้กูรักษาได้ยังไง ก็มันไม่พูดไม่ถูกต้องตามหลักเหตุผลของโลกมึงจะให้ไม่มึงจะไม่ให้กูพูดได้ยังไง ถ้ามึงไหว้กันมาทุกปีทำไมมึงไม่หมดหนี้สักปี ถ้ามึงไหว้กันมาทุกปีทำไมชีวิตมึงยังมีความทุกข์ทุกปี ถ้ามึงไหว้กันมาทุกปีทำไมชีวิตมึงไม่ดีกว่าเดิมขึ้นสักปี ถ้ามึงไหว้กันมาทุกปีทำไมสุขภาพร่างกายมึงยังไม่แข็งแรงเหมือนเดิมทุกปี มึงตอบกูให้ได้ ถ้ามึงมั่นใจว่าการไหว้แล้วทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นมึงย้อนกลับไปดูมีอะไรบ้างที่ดีขึ้น มึงตอบได้หรือยัง นอกจากคำว่าเสียตังค์ มึงเคยทำรายรับรายจ่ายบ้างไหมบัญชีที่มึงไหว้หมดเงินหมดทองกับการไหว้ไปในแต่ละปี มันทำให้มึงได้เงินได้ทองจากการไหว้กลับมายังไงบ้าง มันทำให้ชีวิตมึงเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างมันทำให้สันดานมึงดีขึ้นกว่าเดิมยังไงได้บ้าง กูเห็นคนไหว้ก็ยังครอบครัวแตกสลายขาดยังมีการหย่าร้างกัน ยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันยังมีการฉ้อโกงกันยังมีการลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรา กูเห็นก็ยังมีการทำความเลวความชั่วอย่างเดิมอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วไหนล่ะว่ามันดีกว่าเดิมดียังไงล่ะตอบมาสิ จงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ มีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ พระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตนพึ่งธรรม เอาธรรมะพุทธเจ้ามาปฏิบัติตาม แล้วแก้ไขสันดานของตนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มีหลักเกณฑ์หลักการที่เรียกว่ากุศลกรรมสิบมีกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริต ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกันละเว้นจากการพูดคำหยาบละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ละเว้นจากการโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นละเว้นจากการที่มีความพยาบาทมาดร้ายต่อบุคคลอื่นละเว้นจากความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก นี่ต่างหากที่ทำให้ชีวิตมึงเจริญนี่ต่างหากที่ทำให้ชีวิตมึงดีนี่ต่างหากที่ทำให้ชีวิตมึงประสบความสำเร็จคือกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตนี่ต่างหากที่ทำให้ชีวิตมึงเปลี่ยน เขาไหว้ เขาไหว้แล้วไม่ได้ร้องขอตามที่มึงพูดไงเบียร์แล้วเงินเขามึงแน่ใจเหรออีสำอาง มึงแน่ใจเหรอ ว่าเวลามึงไหว้มึงไม่ขอคำว่ารวยมึงอย่าตอแหลกูนะอีสำอางกูว่าหน้าตามึงเนี่ยไม่ได้เหมาะกับชื่อเท่าไหร่นะสภาพไม่ได้ดูสำอางเลยนะกูว่าน่าจะดูว่าสำออยมากกว่าไม่น่าสำอางน่าจะชื่อสำออยกูเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ มาดูสำออยเหลือเกินดูเรียกร้องหาความสนใจจากชาวบ้านเหลือเกิน โคตรพ่อโคตรแม่ใครที่ไหนสอนว่าถ้าไหว้ตรุษจีนแล้วจะไม่มีการเลิกลาจากกันอ้าวแล้วมึงไหว้ทำไมอ่ะ อ่ะตอบกูหน่อยมึงไหว้ทำไมถ้างั้นอ่ะ ถ้าไหว้แล้วไม่มีอะไรดีขึ้นมึงตอบกูหน่อยไหว้ทำไม อ่ะตอบ ถ้าไหว้แล้วชีวิตมึงดีไม่ได้ถ้าไหว้แล้วครอบครัวมึงดีขึ้นไม่ได้ถ้าไหว้แล้วมึงเลิกลาจากการหย่าร้างไม่ได้ถ้าไหว้แล้วมึงเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองไม่ได้ไหว้ทำไมตอบกูหน่อย เอาตอบมึงไหว้ไปเพื่ออะไรเสียเงินเสียทองตั้งเยอะตั้งแยะมึงไหว้ทำไมตอบ เอาตอบกูอยากรู้คำตอบมึงงั้นมึงจะไหว้เพื่ออะไรตอบกูเลยกูขอขอเหตุผลในการไหว้มึงไปเสียเงินเสียทองตั้งเยอะแยะมากมายไหว้ทำไมถ้าไม่เพื่อรวย ไม่เพื่อประสบความสำเร็จ ไม่เพื่อได้เงินได้ทอง ไม่เพื่อความร่ำรวยความเฮง ไม่เพื่อการประกอบธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง อ่ะแล้วไหว้ทำไมตอบกูหน่อย กูอยากรู้ไหว้ทำไมถ้าไม่ใช่เพื่อสิ่งนี้ ตอบ อีสำอางตอบกูเดี๋ยวนี้ ตอบกูหน่อยกูอยากรู้เหตุผล สี่โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวกูจะยุติ กูยอมไม่ไปกูยอมไม่มีใครไหมตอบไป อยากขึ้นไมค์ไหมล่ะเดี๋ยวกูให้ขึ้น เอาไหม ก็ไหว้แล้วพวกกูสบายใจแล้วมันเป็นเงินของพวกกูไม่ได้ไปขอเงินมึงมาไหว้นะไอเบียร์แล้วกูห้ามมึงไหว้เหรอ กูห้ามมึงได้เหรอเงินอยู่ในใครอยู่ในบัญชีมึงเงินใครเงินมึงใครเป็นคนหามามึงหามาเกี่ยวอะไรกูไหมไม่เกี่ยวอะไรกับกูกูห้ามมึงไหว้ไหมกูไม่ได้ห้ามมึงไหว้ แล้วมันหนักกระบาลอะไรมึง ตอบ มึงไหว้แล้วมึงสบายใจถ้ามึงมั่นใจมึงสบายใจแล้วเกี่ยวอะไรกู แล้วกูจะพูดกูพูดแล้วกูสบายใจหนักอะไรกระบาลมึงตอบกูมา การที่กูพูดหนักอะไรกระบาลมึงตรงไหนในเมื่อมึงบอกว่าเงินมึงทำแล้วมึงสบายใจหนักอะไรกับกูแล้วกูพูดกูพูดแล้วกูสบายใจหนักอะไรกับบาลมึงตอบกู ตอบให้ได้กูใช้คำพูดที่มึงพูดย้อนกลับไปหามึงในเมื่อมึงไหว้แล้วสบายใจกูพูดแล้วกูสบายใจทำไมกูจะพูดไม่ได้ อ้าวตอบ ทำไมกูถึงพูดไม่ได้ ในเมื่อมึงบอกว่าเงินมึงมึงไหว้แล้วสบายใจมึงไม่ได้กูกูมาแล้วมึงไม่ได้เอาเงินกูไปใช่กูไม่ได้แล้วกูไม่ได้ห้ามมึงงั้นมึงตอบกูได้ว่าทำไมกูไม่มีสิทธิ์พูด เอาตอบ ก็ถามย้อนอาจารย์นั่นแหละเมื่ออาจารย์บอกว่าไหว้แล้วไม่เห็นจะดีขึ้นไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นผมก็ถามอาจารย์กลับว่าผมไหว้แล้วมันหนักกระบาลอะไรอาจารย์ก็กูถามมึงนี่ไงว่าแล้วมึงได้อะไรถ้าไม่ได้มันก็ไม่หนักอะไรกระบาลมึงก็ไม่ได้หนักอะไรกระบาลกูและคำถามการที่กูพูดแบบนี้ว่าได้อะไรแล้วมันหนักกระบาลส่วนไหนของมึง อ่ะตอบกูสิ ในเมื่อมึงย้อนกลับกูกูก็ย้อนกลับมึงเหมือนกันเอาสิ กูถามมึงมึงตอบไม่ได้มึงตอบได้แค่ว่าความสบายใจแล้วมึงบอกว่ามึงสบายใจหนักอะไรกับบาลกูงั้นกูถามมึงการที่กูตั้งคำถามกับมึงกูหนักกระบาลอะไรมึงอ่ะตอบ กูจะดูซิมึงจะตอบยังไงต่อไป การที่กูพูดว่ามึงได้อะไรหนักกระบาลส่วนไหนมึง ตอบ หนักส่วนไหน ในเมื่อมึงไหว้ได้ มึงก็ไหว้ไปสิกูก็ไม่ได้ว่าอะไร กูก็พูดได้ในเมื่อมึงบอกเงินมึงใช่นี่ก็ปากกู มึงบอกความสบายใจมึงใช่นี่ก็ความสบายใจกูทำไมล่ะ แล้วกูถามว่าทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์ไหว้เอาแล้วกูไปบังคับมึงตอนไหนว่าห้ามไหว้ มึงมีสิทธิ์ในการไหว้และทุกคนมีสิทธิ์ในการไหว้ กูห้ามคำไหนที่กูห้ามมึงไหว้ แล้วการที่กูพูดก่อนหน้าเนี้ยกูกำลังพูดมึงไปไหว้ทำไมไม่ได้อะไรกูถามมึงเหรอ กูเอ่ยชื่อไหมอีสามางมึงไปไหว้ทำไมเลิกไหว้มึงอย่าไปไหว้มึงไม่ควรไหว้กูขอสั่งมึงด้วยอำนาจของกูห้ามไหว้ กูสั่งมึงด้วยอำนาจของกลุ่มคนตื่นธรรมจงยุติการไหว้นี้เดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะฟ้องร้องมึง มีคำไหนกูพูดคำนี้บ้างเปล่าแต่คนเดือดร้อนคือใครมึงกูเอ่ยชื่อไหมไม่ กูด่ามึงไหมไม่กูรู้จักมึงไหมไม่กูเคยเห็นมึงไหมไม่กูรู้จักโคตรพ่อโคตรแม่มึงไหมไม่แม้แต่ตัวมึงกูก็ไม่รู้จักคำถามคือมึงดิ้นอะไร อะตอบ ตอบกูหน่อยมึงดิ้นอะไรในเมื่อกูไม่ได้คุยกับมึง อะตอบหน่อยมึงดิ้นอะไรกูพูดกับมึงหรือเปล่าเปล่ากูด่ามึงไหมเปล่ากูพูดถึงมึงไหมเปล่ามึงดิ้นอะไร เอาตอบสิ เอากูจะคุยกับมึงเลยแหละ เสมอกันหรือไม่ในเมื่ออาจารย์ก็ไม่หนักกระบาลผมก็ไม่หนักกระบาลอาจารย์หรือจะให้หนักกระบาลทั้งคู่ ถือก็หนักวางก็เบาใช่ไหมครับอาจารย์ก็นั่นน่ะสิแล้วทำไมมึงไม่วางอ่ะ กูอะไม่ได้ถืออะไรเลยเพราะกูไม่ได้ไหว้แบบมึงมึงน่ะถือทุกเรื่องเลยถือว่าต้องไหว้แบบนั้นถือว่าเป็นเงินของมึงถือว่าเป็นความสบายใจของมึงจากการไหว้ไหว้แล้วไม่ได้อะไรไหว้แต่ความไหว้แล้วได้แต่ความสบายใจคนที่หนักไม่ใช่กูคือมึงเพราะมึงถือทุกเรื่องเลยกูอะไม่ได้ถืออะไรเลยกูไม่ไหว้กูไม่เชื่อกูไม่ทำกูไม่เสียตังค์กูสบายใจโดยไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวคนที่ถือไม่ใช่กูแต่คือมึง ดังนั้นคนที่ควรจะบอกคือมึงต้องบอกตัวเองว่าเฮ้ย การที่มึงเสียเงินเสียทองแล้วได้ความสบายใจไปเพียงเล็กน้อยแต่มึงเสียเงินหนักมากคนที่หนักคือมึงนะไม่ใช่กูเพราะกูไม่ได้เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียว คนที่เบาเนี่ยคือกูเพราะเงินในกระเป๋ากูเนี่ยอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ แต่คนที่เงินในกระเป๋าไม่ครบคือมึง คนที่หนักคือมึง เข้าใจหรือเปล่าดังนั้นคนที่ควรวางคือมึงไม่ใช่กู กูงงอ่ะดิ้นอะไรอ่ะใช่เงินมึงทุกอย่างถูกต้องเลยเงินมึงความเชื่อมึงสันดานมึงทุกอย่างคือมึงแล้วด่ากูเพื่อ อ่ะกูถามทุกคนที่ด่ากูนะที่ด่ากูว่าล้มล้างประเพณีล้มล้างการไหว้การบูชาเป็นความเชื่อเขาเป็นศรัทธาเขา กูด่าใคร หาตัวมาให้กูหน่อยกูด่าใครหามา แต่มึงน่ะด่ากูโดยตรงเลย ใช่หรือเปล่าใช่กูไม่ได้ด่าใครเลยกูแค่พูดตามความเป็นจริง ไม่มีการพาดพิงถึงตัวบุคคลแต่มึงน่ะด่ากูตรงๆเลย ใช่หรือเปล่า อ้าวมึงหามาสิกูด่าใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวบุคคลชัดเจนหามาให้กูหน่อยว่ากูด่าใครไม่มี กูแค่สู้แค่พูดแค่สอนไปตามหลักเหตุผลตามความเป็นจริง แต่มึงน่ะด่ากูเลยนะ ใช่หรือเปล่า แล้วมึงหาว่ากูด่ามึงก่อนกูด่าใครกูด่ามึงตอนไหนกูไม่เคยรู้จักมึงด้วยซ้ำคนต่างๆนานาเอากูไปด่าเอากูไปด่าเล่นพ่อล่อแม่แขวนกูประจานกู กูด่าใคร ไม่ด่าใครเลยแต่คนที่ด่ากูอ่ะด่าชี้ประเด็นมาที่กูเลยนะ คำถามคือหาตัวมาให้กูหน่อยว่ากูด่าใครอยู่ไม่มีเออนั่นสิกูก็งง เหนื่อยยังครับอาจารย์พอแล้วขี้เกียจทะเลาะกับอาจารย์อ๋อกูด่าได้ทั้งวันแล้วกูไม่มีคำว่าเหนื่อยหรอกกูสามารถทะเลาะกับมึงได้แต่เช้ายันเย็น เพราะกูเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญและชำนาญการในการด่า มึงไม่รู้จักกูเหรอกูโด่งดังทุกวันนี้แล้วกูมีคนติดตามได้เยอะขนาดนี้จากการด่า กูบริโภคคำด่าเป็นอาจินเลยนะ ดังนั้นการที่กูด่าไม่มีคำว่าเหนื่อยกูยิ่งด่ายิ่งมีพละกำลังเวลากูไม่ด่านี่กูจะเศร้าสร้อยเหงาหงอยมากเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามกูว่ากูเหนื่อยไหมมึงน่ะเหนื่อยไหมคำถาม สิ่งที่มึงทำอยู่ทุกวันเนี่ยเหนื่อยไหมสิ่งที่มึงตามด่ากูทุกวันเนี่ยเหนื่อยไหมสิ่งที่ตามจองล้างจองผลาญไม่เห็นด้วยกับกูขัดแย้งขัดขาแล้วโจมตีกูใส่ร้ายกูป้ายสีกูทุกวันเนี่ยมึงเหนื่อยไหม สิ่งที่ต้องย้อนกลับไปถามคือตัวมึงเองอ่ะเหนื่อยหรือเปล่ากูไม่เหนื่อยถ้ากูเหนื่อยกูไม่นั่งพูดขนาดนี้ เสียเวลาคนอื่นก็จะฟังทำไม่ดีนะครับไม่ใช่ทำล้ำเส้นชาวบ้านกูไม่เคยล้ำเส้นใครกูล้ำเส้นใครกูล้ำเส้นยังไงพูดหน่อย กูล้ำเส้นยังไงพูดหน่อย ไม่จบใช่ไหมงั้นโต้กันต่อกูล้ำเส้นยังไงพูดมา อะไรที่เรียกว่าล้ำเส้นพูด ไม่ใช่เอาธรรมะไปล้ำเส้นชาวบ้านเขาไปโดยไม่มีสาเหตุในขณะที่เขากำลังกินหมูกินไก่กันแล้ว กูล้ำเส้นยังไงพูดมาอะไรที่เรียกว่าล้ำเส้นตรงไหนที่เรียกว่าล้ำเส้นคำไหนที่เรียกว่าล้ำเส้นพูด อ่ะยกสองเริ่ม คำไหนที่กูสอนล้ำเส้น พูด แล้วสิ่งไหนที่กูพูดพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดมาก่อนพูด ยกสองมา ผมพูดตอนไหนครับว่าด่าอาจารย์ก่อนเดี๋ยวมึงย้อนกลับไปไปอ่านสิ่งที่มึงพิมพ์กูสิ มึงด่อมึงดูสิแต่ละคำที่มึงสำลอกออกมาน่ะด่ากูหรือเปล่า ย้อนกลับไปดูหน่อยที่มึงพิมพ์มาน่ะด่ากูกี่คำเลื่อนขึ้นไปดูสิ ลืมคำพูดตัวเองหมดแล้วเหรอ ฮะย้อนกลับไปดูซิมึงด่าอะไรกูบ้าง ตั้งแต่คำแรกขึ้นมาเนี่ย ที่มึงพูดขึ้นมาเนี่ย ย้อนกลับไปดูหน่อย ไม่ด่ากูเลยเบียร์มึงเหมือนคนบ้ากฎหมาย ไม่รู้จักคำว่าสังคมปกครอง ไม่ด่ากูเลยเหมือนคนบ้ากฎหมาย ไม่ด่าเลย ในนี้พ่อแม่ไม่บอกบ้างหรือว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จานไหนๆก็ไร้สาระหาแดกกับคนหัวอ่อนไม่ด่ากูเลยหาแดกกับคนหัวอ่อน ไม่ด่าเลย หาแดกด่ากูว่าเป็นคนหาแดกกับคนหัวอ่อนไม่ด่าเลยนี่คือคำชม โอ้ตบมือขอบคุณนะอุตส่าห์ชมกูให้รางวัลหน่อยให้อะไรดีล่ะ อ่านี่แล้วกัน นี่มีคนก็ให้กูมา กูยืนอยู่กระโถนวางอยู่ข้างให้เป็นรางวัลหนึ่งอันนี่คือคำชม หาแดกกับคนหัวอ่อน นี่เขาชมกูนะเนี่ย มหัศจรรย์ไทยแลนด์มาก กูจะได้จำไว้ว่าแบบนี้เป็นคำชมเพราะฉะนั้นสิ่งที่กูพูดมานี่ไพเราะหมดเลยนะ ถ้ามันบอกว่ามันไม่ได้ด่ากูแสดงว่าสิ่งที่กูพูดมาตั้งแต่ต้นจนจบนี่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเลยนะ นี่คือชมนะ สิ่งที่กูพูดไปเนี่ยไพเราะหมดทุกอย่างเลย มันใช้คำด่ากับกูว่ากูหาแดกกับคนหัวอ่อนนี่ไม่ใช่คำด่านะนี่คือคำชม กูจะได้จำไว้ กูชอบเวลามีคนแบบนี้เข้ามากูชอบชอบ